สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีตุลทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบของเดือนกรกฎาคมปี หกสาม นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาเปิดไพ่ทั้ง สิบ ใบไปพร้อมกันเลยค่ะ โอ้ ใบแรกก็เป็นเงินเลยนะคะ อืม เงินออกเยอะ ชาวราศีตุล ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มพยากรณ์ไพ่ใบที่หนึ่งเลยนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ทำนายว่า เขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ไพ่ตัวนี้เป็นไพ่พระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ หยิบจับอะไรก็รวยก็เฮงนะคะ เดือนกรกฎานี้ เป็นคนที่มีหัวการค้าด้วย เรื่องเงินนี่ เขาเรียกว่าไงนะ เฮงเฮงร่ำรวยนะคะ แต่ระมัดระวัง มันมีเงินมาเยอะ มันก็จะทำให้เราเกิดกิเลสและความโลภนะคะ อันนี้เนาะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไปนะคะ ไพ่ตัวนี้จะเป็นห้าไม้เท้านะคะ คือตอนนี้ท่านจะต้องเผชิญกับคู่แข่งนะคะ คืออุปสรรคถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่าธุรกิจนะคะ มันจะแบบมันต้องใช้กำลังต่อสู้โดยสุดกำลังเหนื่อยนะคะ ต้องแบบทำด้วยความเด็ดเดี่ยว กล้าหาญสู้ด้วยใจและพละกำลัง แล้วก็สติปัญญาความมุ่งมั่นค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะชนะอุปสรรคที่มีอยู่ในตอนนี้ได้นะคะ คือเหนื่อยหนักอ่ะ คืออันเนี้ยมันจะเป็นคนที่ต่อสู้เหมือนกับมังกรนะคะ มังกรตัวนี้คือถ้าทำแบบงานโรงงานก็ได้ งานขนาดย่อม หรือว่า อ่า น่าจะเป็นเบอร์ห้า น่าจะเป็นขนาดกลางนะคะ อืม ก็คือเหนื่อยหนักหน่อย ถ้าคนที่ทำงานประจำนะคะ ใบนี้เขาก็จะบอกว่าเป็นการปิดทองหลังพระ ไม่ได้มีโอกาสแบบ โชว์ ให้ใครรู้ว่าเรานะเป็นคนทำนะคะ อาจจะมีความขัดแย้งในหน่วยงานบ้าง ทำอะไรก็ติดขัดนะ แต่ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ อืม ไม่ต้องคิดมากเนาะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ค่ะ ในส่วนของใบที่สาม แล้วก็ใบที่สี่นะคะ สองใบนี้ก็จะเป็นใบที่สามนะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง ใบที่สี่นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวง อันนี้จะพูดรวมกันสองใบนะคะ เพราะว่า มันเป็นไพ่เงินนะคะ ตัวนี้นะคะ จะหยิบจับอะไร ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินด้วยนะคะ แต่ดวงของคุณนะ ถ้าเป็นอดีตที่ผ่านมาถ้าเงินเยอะนะ พื้นฐานปัจจุบันจะอาจจะแบบเป็นคนที่ใช้เงินไม่ค่อยคิด นะคะ แต่ว่าเรื่องการเงินนะคะ ตัวนี้นะ อ่า ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นอะไรที่มัน เขาเรียกว่า ดีๆนะคะ คือมัน มันจะดีนะเรื่องเงินของคุณนะ เพราะว่าคุณเป็นผู้ชำนาญด้านใดด้านหนึ่งที่สามารถเอามาเป็นเงินเป็นทองได้ ชีวิตนี้คุณจะไม่ตกอับนะคะ อืม ชาวราศีตุลนะคะ เดือนกรกฎาคมคือไม่ ไม่ตกอับนะ ถ้าไปเริ่มงานใหม่ก็เขาเรียกว่า ต้องมีการเตรียมอย่างรอบคอบนะคะ พร้อมที่จะเริ่มใหม่ได้อยู่ตลอดเวลานะคะ รายได้ดีเงินเดือนระดับดีนะคะ ฐานะมั่นคง นะคะ อืม ดีนะ ตัวนี้นะคะ ชีวิตนี้ไม่ตกอับเลย ใบที่ห้าค่ะ ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือ หรืออีกนัยนะหนึ่งก็คือเป็นอดีตที่ผ่านมาด้วยนะคะ ดวงของคุณนะ ถ้าเคยผ่านสิ่งที่เลวร้ายมาแล้วนะคะ มันก็จะเริ่ม ดีขึ้นตามลำดับ เนาะ ถ้าแบบผ่านการ สิ่งที่ไม่ดีอ่ะ ผ่านเรื่องที่ทำให้เสียใจแย่ หรือว่าเจ็บป่วย หรือว่าคนนู้นคนนี้มาทำให้คิด หรือว่าต้องแบบเรื่องความรักต่างๆนะคะ ต่อไปนี้เนาะ มันก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะคะ ช่วงนี้อาจจะ ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่พักฟื้นนะคะ อืม เนาะ ถ้าสิ่งเหล่านี้ยังไม่เกิดนะคะ ก็ให้ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะคะ อาจจะ ทำกิจกรรมทางด้านศาสนานะคะ สวดมนต์ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ หรือ ข่าวที่แบบ จากญาติมานะคะ อ่า อันนี้ก็ ระวังด้วย อย่าไว้ใจคนเนาะ ช่วงนี้นะคะ ยังไม่ต้องไว้ใจใครมาก ใบที่หก นะคะ เหตุการณ์ในอนาคตค่ะ ไพ่ใบที่หกเขาเรียกว่าการคิดทบทวน ใคร่ครวญอีกครั้ง หรืออีกแง่หนึ่งนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นหกถ้วยเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ จะได้พบเพื่อนเก่าที่หายไปนานเนาะ หรือว่า จะได้ ถ้าเป็นเกี่ยวกับความรักนะคะ จะได้เจอคนรักเก่าด้วยแหละ อืม นะคะ อาจจะมีการกลับมาคุยกันอีกครั้ง แต่อาจจะ มาคุยกันใน ในฐานะเพื่อนหรือว่าคนรู้จักอันนี้ก็ จะเป็น เขาเรียกว่าอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเนี่ยหรือว่าเป็นการใคร่ครวญเรื่องความรัก เนาะ หรือว่าคนที่ทะเลาะกันก็อาจจะกลับมาคุยกันนะคะ ใบที่เจ็ดนะคะ ตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัย Emperor นะคะ ตัวนี้อนาคตจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ ถ้าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับราชการเดือนนี้จะดีนะคะ หรืออีกแง่หนึ่งถ้าทำงานนะคะ กับบริษัทต่างชาติจะถูกโฉลก หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างชาติ หรือมีเกณฑ์จะเดิน เอ่อ เกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศ มีโอกาสนะคะ อันนี้คือ ดวง ดวงดี บางคนนะจะได้เจอ ต่างชาติด้วย นะคะ เป็นคนที่ ดวงเขาแบบกล้าหาญนะคะ เป็นไพ่ของไพ่เด่นของผู้ชายเลยนะ ไพ่ตัวนี้นะคะ ของชาวราศีตุลเนาะ ใบที่แปด สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างก็หยิบได้ไพ่เงินอีกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นคน เก็บเงินเก่งนะ เก็บเงินเก่ง ลงทุนเก่ง หัวคิดหัวอ่านนี่เป็นธุรกิจหมดเลยนะคะ ไม่น่าเป็นห่วง เนาะ เรื่องเงินนะคะ ใบที่เก้า ความคิดภายในใจนะคะ ไพ่ Temperance ก็คือการเปลี่ยนแปลงจากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งคือชีวิต อย่างที่บอกถ้าคุณเจอเรื่องแย่ๆที่ผ่านมาแล้วนะคะ ต่อจากนี้ชีวิตของคุณมันก็จะเริ่มดีขึ้นเนาะ เพราะว่ามันมีการเทน้ำคันโทจากอีกถ้วยหนึ่งมาอีกถ้วยหนึ่งนะคะ เนี่ยเนาะ มันจะเป็นปา อ่า การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น หรือมีโอกาสได้เดินทางติดต่อประสานงาน นะคะ ตัวนี้มีเกณฑ์การโยกย้าย ย้ายห้องย้าย ถิ่นฐาน เดินทาง ไปทำงานแบบต้องไปไกลๆ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงย้ายงานอย่างเงี้ย เออ ท่านที่คิดไว้นะคะ มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ได้โยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าเดินทางอย่างเงี้ย ถ้าจะไปต่างประเทศนะคะ อย่างที่บอกติดต่อประสานงานหรือทำงานเนาะ มีโอกาส แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ราศีนี้นะ ถ้าความรักก็อยู่ในช่วงลังเลไม่แน่ใจนะคะ ใบนี้ ใบที่สิบ บทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมด ถึงแม้คุณจะเจอเรื่องร้ายๆนะคะ ถ้ามันผ่านไปแล้ว มันก็ดีนะ มันก็จะดีอยู่นะคะ แต่มันก็ยังแบบยังมีเหลืออยู่บ้าง แนะนำให้ทำกิจกรรมทางศาสนาให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรือว่าบางท่านมีแฟนก็อาจจะได้ไกลกันเออนะ อย่างที่บอกมีเกณฑ์เดินทางหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สุขภาพผู้หญิงเขาบอกเกี่ยวกับพวกมดลูกหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวที่รักษายากๆอ่ะอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องให้ให้เก็บพวกสิ่งของอะไรให้ดีนะ บางทีมันอาจจะมีของนู่นนี่นั่นหายอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ถึงกับว่ามากนะคะ โดยรวมนะคะ เกณฑ์ของชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักก่อนนะคะ ความรักมีเกณฑ์นะคะ จะได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่าหรือคนที่หายนานๆไปจากชีวิต การกลับมาคิดทบทวนใคร่ครวญอีกครั้งหนึ่ง บางท่านมีเกณฑ์นะ อาจจะได้พบเป็นคนต่างชาติเลยนะคะ ส่วนในเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินก็ไม่น่ามีปัญหาให้ระมัดระวังการใช้เงินนะคะ แต่คุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง หยิบจับอะไรก็รวยก็เฮงนะนะคะ ช่วงนี้ แต่ยังไม่ควรให้ใครยืมนะคะ ยังไม่ควรให้คนยืมเงินนะ แต่ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวข้องกับเงินอยู่แล้ว ยิ่งจะดวงแบบถูกโฉลกนะ ถ้าเป็นธุรกิจนะคะ เออ เป็นธุรกิจหรือว่าทำงานอย่างเงี้ย เพราะว่าที่ออกจากเงิน ออกแต่เงิน แล้วก็เงินอย่างเงี้ยเนาะ บาง บางท่านก็ทำงานเกี่ยวกับพวกแบงก์ พวกไฟแนนซ์อย่างเงี้ยนะคะ อืม เรื่องงานนะคะ เรื่องงานทีนี้ก็เกี่ยวกับ คู่ต่อสู้หรือว่าคู่แข่งนะคะ เหนื่อยหนักหน่อย เนาะ บางท่านก็ทำงานเหนื่อย แต่ว่าเหมือนปิดทองหลังพระ เพราะว่าตัวนี้นะคะ มันจะเป็นรูปไม้เท้าที่ต่อสู้กับมังกร เนาะ แต่ว่ามันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี อนาคตได้เป็นใหญ่เป็นโต ยิ่งบางท่านนะทำเกี่ยวกับพวกราชการหรือความยุติธรรมต่างๆนะคะ อีกแง่หนึ่งถ้าได้ติดต่อกับชาวต่างชาตินะ ยิ่งจะบวก ยิ่งจะถูกโฉลกไปใหญ่เลยนะคะ มีเกณฑ์ ได้เดินทางติดต่อสื่อสาร มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ แล้วก็ อีก อีกระวังหนึ่งก็ข้อควรระวังนะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ ก็ เกี่ยวกับเรื่องความรักก็มีให้ระวังนะคะ อาจจะมีการได้ไกลกันบ้างนะคะ มีไกลกัน แล้วก็ด้านสุขภาพนะคะ ก็ให้ระวังสุขภาพของเราด้วยท่านที่มีโรคประจำตัวนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงก็เกี่ยวกับพวกมดลูกอะไรต่างๆเนาะ อาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะคะ กลัวเป็นอุบัติเหตุฟกช้ำดำเขียวของหายต่างๆ อย่างนี้ เนาะ แล้วก็ช่วงนี้อย่าพยายามเชื่อใจใครมากนะคะ ก็ขอจบคำพยากรณ์ของชาวราศีตุลในเดือนกรกฎานะคะ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้แม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ